สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้ก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะว่ามาเรียนภาษา หก เดือนนะสามารถที่จะเก็บตังค์หรือว่า make money ได้หรือเปล่านะคะค่ะในกรณีที่เรายืมเงินเข้ามานะคะกู้เข้ามาเนี้ยมาเพื่อที่จะมาเมืองนอกนะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะว่ามาเรียนภาษาเนี้ยมันทำเงินได้จริงหรือเปล่านะคะจากประสบการณ์นะคะที่มาเรียนภาษาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะหก เดือนด้วยกันนะคือตอนนั้นนะคะอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์อยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม บาทไทยนะคะวีซ่านักเรียนก่อนโควิดนะคะมาทำงานถูกกฎหมายแล้วสามารถทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อ fortnight นะทุก สอง อาทิตย์นะคะที่นี่สมัยนั้นนะคะพี่มาวีซ่านักเรียนนะคะหกเดือนแล้วก็ Immigration เขาก็ออกวีซ่าให้เรานะคะเจ็ดเดือนก็คือ หนึ่ง เดือนที่เผื่อที่เรายังไม่จบคอร์สหรือว่าเพื่อที่เราจะรับใบประกาศนียบัตรหรือเพื่อที่เราจะได้เตรียมของเตรียมตัวแพ็คของแพ็คอะไรต่างๆนานานะคะในกรณีที่วีซ่าใกล้จะหมดนะทุกอย่างก็คือต้องเตรียมตัวที่จะกลับนะห้ามอยู่เกินที่วีซ่ากำหนดนะคะแล้วก็ตารางที่พี่ได้นะคะตอนที่พี่มาเรียนภาษาที่ออสเตรเลียนะคะพี่เรียนที่เมลเบิร์นนะคะแล้วก็ตอนนั้นพี่ก็เลือกโรงเรียนภาษานะคะไม่แย่เกินไปหรือว่าไม่แพงเกินไปคืออยู่ระดับกลางๆนะถ้าสมมติว่าเราเลือกที่ถูกเกินไปเงี้ยบางทีเครดิตของโรงเรียนเขาอาจจะไม่เป็นที่น่าเชื่อถือก็ได้นะคะแล้วก็ทาง Immigration ก็พิจารณายากพิจารณานานนะคะที่จะอนุมัติวีซ่าตารางเรียนที่พี่ได้ตอนนั้นเรียนตอนเช้าหมดเลยนะคะตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งแต่ว่ามันก็มีบางคนนะคะที่ว่าได้ตารางเรียนช่วงคาบบ่ายนะคะอันนี้งานเช้าก็ไม่ได้ทำงานบ่ายก็นานตอนเย็นก็ไม่ได้ทำนะถือว่าไม่โอเคค่ะอันนี้เราไปสามารถไปขอเปลี่ยนจากเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะหรือว่าคุยกับคุณครูประจำห้องเรียนขอเปลี่ยนนะคะว่าไม่สะดวกตอนบ่ายขอเป็นตารางตอนเช้าแล้วเขาก็จะจัดการให้นะคะตอนที่พี่มาเรียนภาษานะคะช่วงเดือนแรกพักอยู่กับโฮมสเตย์นะเป็นคุณครูนะคะเกษียณแล้วอายุประมาณเจ็ดสิบเขาก็นิสัยดีเขาก็ดูเป็น friendly ค่ะก็พักอยู่ประมาณสี่อาทิตย์ที่นี่เขาก็จะคิดเป็น week เป็น week ไปนะคะค่าเช่าช่วงนั้นคือช่วงที่พักอยู่กับโฮมสเตย์นะไปเรียนแล้วก็กลับบ้านอย่างเดียวเพราะว่าเรายังอยู่ในความดูแลของโฮมสเตย์อยู่นะการที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบเราไปทำงานนะในกรณีที่เขาติดต่อเราไม่ได้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาจะโทรแจ้งตำรวจเป็นกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายที่นี่เลยประมาณอาทิตย์ที่สองนะคะเริ่มที่จะหางานเริ่มที่จะหาบ้านแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะว่าจะทำอะไรพี่คิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องเริ่มจากงานร้านอาหารไทยก่อนเพราะว่าตอนนั้นภาษาเราก็ถือว่ายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะการที่เราไปเริ่มที่ร้านอาหารไทยเนี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยเปลี่ยนหรือขยับขยายเราก็สามารถเปลี่ยนงานไปทำงานที่มันได้เงินมากกว่าก็ให้มองไว้แต่เนิ่นๆนะช่วงนั้นพี่ก็ ไปหางานในห้องสมุดใหญ่นะคะ ที่ในเมืองเขาก็จะให้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีนะ แต่ว่าการที่เราจะไปใช้ของเขาเนี่ยเราก็ต้องมีต่อบัตรคิวนะคะ แล้วก็หนึ่งบัตรคิวเนี้ยใช้คอมพิวเตอร์ได้ประมาณ สามสิบ นาที เราก็ต้องรีบพอได้รายละเอียดของร้านอาหารที่เขาประกาศรับสมัครนะคะ เราก็จดไว้ในสมุด พอพี่ได้เบอร์โทรแล้วรายละเอียดของร้านต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งที่รับสมัครพี่ก็ส่ง message หรือว่าโทรไปถามที่ร้านว่ายังรับอยู่ไหมยังในสมัยนู้นนั้นนะเเวลาที่ทางร้านแจ้งให้เราไปลองงาน ก็จะมีบางร้านลองงานแล้วได้เงิน แล้วก็อาจจะมีบางร้านที่ลองงานแล้วไม่ได้ตังค์นะก็ขึ้นอยู่กับร้านนั้นๆนะคะ ส่วนใหญ่ร้านไทยแล้วหน้าที่หลักๆก็คือที่พี่ไปทำพี่สมัครไปก็จะเป็นในส่วนของหน้าร้านก็คือเด็กเสิร์ฟเก็บกวาดจัดของเช็ดโต๊ะทำความสะอาดในส่วนที่เรารับผิดชอบตอนที่พี่ใหม่ๆนะคะ พี่ได้ไปลองงานประมาณ week ที่ สาม หรือ week ที่ สี่ นะคะ พี่ไปลองประมาณ สองถึงสาม วันตอนนั้น พี่ไปลองงานร้านอาหารไทยแล้วพี่ก็ไม่ได้ตังค์นะคะ แต่ในกรณีที่มีทิปมีอะไรเนี่ยเขาก็จะแบ่งให้นะคะ เพื่อที่เป็นค่ารถค่าเดินทางกลับบ้านหรือถามว่างานนั้นงานตรงที่พี่ไปลองงานไอ้ครั้งแรกนั้นได้งานไหมไม่ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะแบบเขาอาจจะเห็นว่าเราช้าไป หรือว่าเรายังไม่โอเคกับงานที่เขาให้เราลองนะคะ เพราะว่าเขาต้องการคนเร็วออเดอร์เรามาพร้อมๆกันอาจจะช้าไปแล้วอย่างเราเด็กใหม่เราก็ยังไม่รู้พูดง่ายเลยคำศัพท์ที่ใช้ในครัวนะคะ หรือว่าต้องเป็นคำศัพท์ย่อเนี้ยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษเมนูก็เป็นภาษาอังกฤษ คือตอนนั้นมาแรกๆเราก็ยังตื่นเต้นอยู่เนาะทั้งๆที่บางทีก็เป็นชื่อไทยแต่บางทีมันด้วยอาการแบบว่าเขาเรียกว่ากังวลหรือพะวงหรือว่ารนอะไรประมาณนี้อาจจะจำชื่อไม่ได้อ่าเขาก็ให้เราเตรียมผักล้างผักหั่นผักทำความสะอาด หรือว่าจัดของแพ็คของร้านเวลาที่ปิดร้านนะเคลียร์ของทุกอย่างให้เรียบร้อย เสร็จแล้วพอเข้าประมาณ week ที่ สาม กับ week ที่ สี่ นี้เราเริ่มที่จะมีความเครียดมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากลัวความกลัวมันเริ่มเข้ามาเวลามันใกล้เข้ามาทุกทีที่เราจะออกจากโฮมสเตย์มันเหมือนค่ะเราจะไม่มีที่พักแล้วเราก็กลัวหางานไม่ได้ เพราะว่าต้องย้ายบ้านเราต้องใช้ตังค์นะแล้วอีกอย่างพี่ก็นำเงินมาเป็น pocket money นะมีจำนวนจำกัดก็เราก็ไม่มีเพื่อนมีญาติมีใครเลยที่รู้จักอยู่ที่นี่นะคะเราก็นะโทรไปถามเรื่อยๆส่ง message ไปสมัครงานเรื่อยๆนะเผอิญได้งานมานะก่อนได้บ้านนะคะแต่ว่าอยู่ไกลแต่ว่าจำนวนที่เขาให้เราเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคในค่าจ้างค่าแรงนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราได้จำนวนเงินที่เขาให้มาต่อวัน คือจริงๆแล้วนะคะ ร้านไทยที่นี่นะคะ เวลาจะจ้างพนักงานเขาจะจ้างแบบเหมาจ่ายนะคะ คือเขาจะจ่ายเป็นวันไปเลยนะคะตีไปเลยให้ประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็ว่าไปนะคะ ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่รับผิดชอบขึ้นอยู่ตำแหน่งที่เราสมัครนะคะ หน้าร้านเนี่ยอาจจะได้น้อยกว่าคนที่ทำอยู่ kitchen hand ในครัวนะคะ ร้านไทยที่พี่ได้นะคะ ตอนนั้นก็เขาก็ให้พี่อะค่ะ ไปลองงานก่อนตกลงกันว่าสามวันก่อนก็คือพี่ที่ร้านเขาก็ตกลงจ่ายเขาเรียกว่าในกรณีที่เราไปลองงานเขาก็จ่ายให้เรานะคะเขาให้เราวันละประมาณ หกสิบ ดอลลาร์ลองงานแล้วก็ได้ตังค์ได้ข้าวกลับมาด้วยนะคะ แต่ว่างานที่พี่ได้ไอ้ร้านเนี้ยนะคะ ก็อยู่ไกลจากตัวเมืองเมลเบิร์นนะคะ ซี บี ดี เนี้ยไปถึงที่ร้านประมาณ สี่สิบห้า นาทีทางรถไฟนะก็ถือว่าไกลเหมือนกันเครียดไหมไปลองงานก็เครียดเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างเช่นที่บอกว่า ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็อย่างเราก็ไม่คุ้นเคยกับเมนูอาหารในร้านนะคะ มันก็จะมีแบบว่ามี entree มี main course แล้วก็มี dessert คือเราต้องจำภาษาอังกฤษทุกเมนูพวกนี้หมดเลยค่ะ ในจังหวะที่เรารองานมันก็จำอะไรไม่ได้ทุกอย่างมันก็แบบบอกมาลืมบอกมาลืม คือเราได้งานปุ๊บและเสร็จแล้วเราก็หาบ้านอยู่ระหว่างที่ทำงานที่พี่ได้กับโรงเรียนที่พี่ไปเรียนนะคะ คือในเมืองแล้วก็นอกเมืองเราหาบ้านที่อยู่ตรงกลางค่ะ เพื่อที่จะได้ไปทำงานไปโรงเรียนสะดวกเราก็ได้บ้านมาก็ถือว่าโชคดีนะคะ คือไม่ต้องเปลี่ยนสายรถไฟว่างั้นเถอะเหมือนเราเริ่มต้นแบบสายเดียวเงี้ยผ่านบ้านเราด้วยผ่านที่ทำงานแล้วก็ถึงที่เรียนด้วย จากที่เราผ่านงานเรียบร้อยใช่ไหมตำแหน่งที่พี่ทำก็คือจะอยู่ในส่วนของเด็กเสิร์ฟก็คืออยู่รับผิดชอบส่วนหน้าหน้าบ้าน แล้วเขาก็ตกลงให้เรานะคะ ผ่านการทดลองงานตอนนั้นเขาให้เรานะคะวันละ หกสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ต่อวันก็เริ่มงานก็คือสี่โมงครึ่งไปจนถึงเก้าโมงครึ่งนะคะ บางวันอาจจะเลิกเร็วนะคะ ในกรณีที่ไม่มีลูกค้า เพราะว่าถ้าอยู่ไกลเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะปิดร้านเร็ว ถ้าวันไหนไม่ยุ่งเขาก็จะให้วันละ หกสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ต่อวันก็มีวันอังคารวันพุธพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะคะ สี่วันที่ได้ หกสิบห้า ดอลลาร์นะถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาให้เป็น เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อวันนะคะแล้วเป็นวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์สองวันเนี่ยเป็นวันที่ยุ่งมากมากมากยุ่งจนแบบลูกค้าตีกันอะไรประมาณนี้รอรอ take away คือบางทีมันทำไม่ทันเพราะว่าเมนูมันจะมาพร้อมกันเวลาเดียวเลยประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะเมนูมันจะมาเลยยาพรูฟก็คือไม่ทันแล้วลูกค้าก็จะชอบเข้าพร้อมๆกันด้วยรายได้ต่ออาทิตย์ก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์นะคะก็ขึ้นอยู่กับร้านนะคะว่าจะได้อย่างนี้หรือเปล่าเอามาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะ ว่ารายได้ประมาณเนี้ยโอเคไหมชอบไหมอยากจะมาทำกันไหมหรือว่าอยากจะมาเรียนหรือว่าทำงานไปด้วยไหมนะคะ ก็เอาไปคิดพิจารณากันเองแล้วกันนะเราก็ได้แค่บอกแบบแนวทางให้กับทุกๆคนนะคะได้วางแผนเอาไว้ว่ามันโอเคหรือเปล่านะคะ แล้วก็ week ละ สี่ร้อย ดอลลาร์สี่ week ก็ตกประมาณ พันหกร้อย พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย ต่อเดือนอะไรประมาณนี้พี่คำนวณมาให้นะคะ ประมาณ ห้า เดือนด้วยกันช่วงระหว่างเราได้วีซ่า หก เดือนใช่ปะเราก็คำนวณไป ห้า เดือนก็จะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แปดพัน ถึง เก้าพัน ดอลลาร์นะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยนะคะก็ตกอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ประมาณ สามแสน อะไร รายได้อันนี้ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน เนี่ยนะคะ เราคือยังไม่ได้หักค่ารถไฟแล้วค่าเช่าบ้านนะคะ อาทิตย์ละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เลขกลมๆตีหนึ่งร้อยสี่สิบก็ต่อ week ค่ะอาทิตย์นะคะจ่ายค่าเช่าเป็น week ค่ะ ค่ารถไฟประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะ เดือนที่เจ็ดที่พี่ไม่คำนวณนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเดือนที่เจ็ดเนี้ยคือทางเจ้าของร้านนะคะ เขาจะรู้แล้วแหละว่าเราจะลาออกช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะลดจำนวนวันเวลาของเราลงนะเขาจะเอาน้องใหม่มา train งานแทนนะเขาก็จะให้เราหยุดไม่ต้องมาเพราะว่ามันจะเปลือง cost ของเขานะคะ อันนี้พี่ก็เลยไม่คิดเพราะว่า เดือนสุดท้ายแล้วส่วนใหญ่แล้วมันไปไม่เยอะค่ะอาทิตย์หนึ่งอาจจะไปวันหรือสองวันช่วยวันที่ทางร้านเขายุ่งแค่นั้นแล้วก็ถึงตอนนั้นเราก็เริ่มแพ็คของที่จะกลับประเทศไทยแล้วอันนี้เราก็ไม่ได้พะวงในเรื่องทำงานมากเป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายรายได้ที่มาเรียนภาษานะคะว่าประมาณหกเดือนเนี้ยรายได้ส่วนใหญ่แล้วจะตกอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน อะไรก็ขึ้นอยู่กับงานที่น้องๆทำนะคะว่าเป็นงานอะไรแต่ร้านไทยส่วนใหญ่ก็เขาก็จะเหมาเป็นวันนะคะค่ะเอาลองเอาไปคิดพิจารณาวางแผนนะคะว่าการที่มาเรียนภาษาหกเดือนเนี้ยสามารถทำเงินได้จริงหรือเปล่าสำหรับใครที่ว่ากู้ยืมมาหรือว่ายืมตังเข้ามานะคะในส่วนของพี่เองเนี่ยคือพี่มีตังของพี่อยู่แล้วประมาณแสนนิดๆแล้วก็พี่ยืมเขายืมคนอื่นเข้ามาเนี่ยแต่ว่ามันก็ถือว่าได้อยู่นะคะอาจจะได้ไม่มากเพราะว่าเรามาช่วงระยะสั้นๆนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ต่อมันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะแล้วก็ช่วงนั้นพี่ก็ก็จ่ายหนี้นะแต่ว่าถ้าเทียบแล้วถ้าสมมติว่าเรามาแรกๆเนี่ยจะถ้าจ่ายเป็นแสนสองแสนเนี่ยมันก็มันไม่โอเคเนาะเพราะว่าในเมื่อเงินที่เรากู้มาเนี่ยมันเยอะกว่าเงินที่เราทำงานได้เนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะคะถ้าพูดถึงนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณวางแผนจะอยู่ต่อเนี่ยมันก็ถือว่าคุ้มระดับหนึ่งนะข้อดีมันก็คือเรามาเรียนภาษาเนาะอย่างน้อยเราก็เปิดหูเปิดตาออกจาก comfort zone นะคะแล้วก็เรียนรู้มากขึ้นกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นนะคะมีความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นนะสามารถที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆได้นะอีกอย่างก็คือภาษามันถึงว่าไม่ได้มากแต่มันก็ถือว่าได้รอบตัวเราเขาคุยภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไปที่โรงเรียนเขาก็จะเน้นในกรณีของคนไทยเนี่ยถ้ามีเยอะเนี่ยเขาก็จะจับแยกนะคะเขาจะไม่ให้อยู่รวมกันเยอะเพราะว่าไม่งั้นเราจะคุยภาษาไทยแล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็จะมีกฎว่าห้ามคุยภาษาไทยในโรงเรียนเราได้เพื่อนใหม่อยู่แล้วเพื่อนต่างชาติต่างภาษานะคะเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ multiculture ที่เนี่ยนะคะมองโลกในแง่บวกมากขึ้นนะคะถามว่าข้อเสียมันก็มีไหมมันก็มีอยู่เหมือนกันนะข้อเสียอย่างเช่นในเมื่อเรามาเรียนภาษาเรามาทำงานด้วยเงี้ยข้อเสียคือเพื่อนเราก็จะน้อยด้วยแล้วก็เวลาที่เขาไปทำกิจกรรมต่างๆในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปกับเขาพักผ่อนน้อยเพราะว่าเราเลิกเรียนเสร็จใช่ไหมเราก็ไปทำงานกว่าที่เราจะกลับมาถึงบ้านก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนาะเราก็นอนน้อยลงบางทีตื่นสายไปทำไปโรงเรียนสายบ้างนะคะค่ะพยายามอย่าขาดเรียนนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณขาดเรียนเนี่ยคุณเหมือนกับคุณนะคะทิ้งเงินค่ะวันหนึ่งก็ตกเป็นพันเลยนะถ้าสมมติว่าคุณไม่ไปโรงเรียนนะคะถ้าสมมติว่าคุณอยากกินหรือว่าอยากซื้ออะไรนะคะซื้อไปเลยนะคะไม่ต้องแปลงจากเงินดอลลาร์เป็นเงินไทยนะคะเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกโอ๊ยทำไมมันแพงมากนะคะซื้อในจำนวนจำกัดนะซื้อเท่าที่อยากได้ไม่ใช่หามาเท่าไหร่แล้วซื้อไปหมดนะไม่งั้นคุณก็จะไม่มีตังเหลือนะคะแต่ก็คือหกเดือนนี้ในกรณีที่ใครนะคะวางแผนที่จะอยู่ต่อเนี่ย ในช่วง หก เดือนเนี่ยนะคะ ก็พยายาม save หรือว่าเก็บเงินไว้นะคะ เผื่อที่จะต่อวีซ่าในรอบถัดไปนะ มันก็ต้องมีจ่ายค่าวีซ่าจ่ายค่าคอร์สที่จะเรียนด้วยนะ ในกรณีที่มาเรียน หก เดือนเนี้ยโอเคเรียน หก เดือนกลับไปก็ได้นะคะสำหรับใครที่ชอบที่อยากจะอยู่ต่อก็ต้องวางแผนต่อว่าเราจะไปทางไหนต่อ ก็มีหลายทางนะคะ ในกรณีที่มาถึงแล้วมันก็จะมีลู่ทางให้กับทุกๆคนนะคะว่าจะไปทางไหนดีจะกลับไทยหรือว่าจะอยู่ต่อนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็คิดว่าอย่างน้อยมันก็จะเป็นแนวทางนะมาวีซ่านักเรียนคุณก็สามารถทำงานได้นะคะ แต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดก็เราอาจจะจ่ายค่าเรียนมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับวีซ่าที่จะมาทำงานเลยนะคะ ถามว่าวีซ่านักเรียนเขาก็จะอนุมัติง่ายไหมก็ขึ้นอยู่กับเอกสารของเรานะคะ โรงเรียนที่เราสมัครด้วย แล้วก็เหตุผลวัตถุประสงค์ต่างๆนะที่เขาจะพิจารณานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ statement นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะที่ส่งกันเข้ามานะคะ มาถามไถ่ถามรายละเอียดต่างๆนะคะ เราก็ตอบกันตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะ บางคอมเมนต์อาจจะช้าอาจจะเร็ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนนะแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ